เดี๋ยวเรามาลองยัดกันดูดีกว่าครับ นี่แน่ ชำแหละแหวกหลัง สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ b a w a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่เห็นแบบนี้ดูออกไหมครับว่าคือตัวอะไรเป็นก้อนๆแบบเนี้ย นี่อันนี้มันมีความเจ๋งอยู่นะครับ มันก็คือ Microman นะครับ นี่ X Godzilla นะครับ คือ Microman เนี่ยนี่อยู่ไหนละนี่ ตัว Microman นะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับ คนยุค 90 นี่รู้จักแน่นอนนะครับ นี่มากับ Godzilla นะครับ ที่เขาทำเป็นรูปแบบเหมือนคนกำลังสวมชุด Godzilla นั่นเอง แต่ใช้ body ของ Microman นะครับโอ้เจ๋งนะครับ อันนี้เป็น product แบบเป็นของ rare ของเก่านะครับ ตั้งแต่ปี 2005 นู่นเนี่ยโอ้10 กว่าปี 17 ปีได้แล้วมั้ง อันนี้เป็นของค่ายทาการะนะครับ นี่ ยังไม่ใช่ทาการะโทมี่เลยนะ เห็นไหมนี่ ทาการะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเขาจะเจ๋งแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ นี่มาดูแพ็กเกจของเขากันก่อนนะครับ นี่หน้ากล่องก็จะเป็น เรียกว่าเป็น blister pack ดีกว่านะครับ จะเป็นพลาสติกแบบขึ้นรูปแบบนี้ จะเห็นตัว figure แบบชัดเจนแบบนี้นะครับ มีกระดาษแข็งแปะอยู่ด้านหลังแบบนี้เป็นการสอดนะครับ นี่ด้านหน้าก็นี่ครับจะเห็นว่า มีชื่อนะครับ Microman แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วมีตัวโลโก้นะครับ Godzilla มีสติกเกอร์สีทองนะครับ เงาวิบวับเลยนะครับ Godzilla นะครับ ปี 2005 นี่ด้านหน้าก็ยังมีรูปนะครับ รูป Godzilla เวอร์ชันแบบคลาสสิกด้วยนะครับ พลิกมาด้านหลังนะครับ นี่ ก็จะมีแบบเป็นข้อมูลของตัว figure ของเราเนี่ยนะครับ first version นะครับ เป็นเวอร์ชันแรกนะครับของตัว Godzilla เลยโอ้ เจ๋งนะเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะทำท่าเหมือนแบบกำลังสวมชุด Godzilla ได้ด้วยนะครับมันฮาตรงนี้แหละ Godzilla First Monochrome Version นะครับ ก็จะให้ตัว Microman นะครับ หน้าตาแบบนี้ นี่ก็เป็น line up ของเขานะครับมีแบบหลากหลายแบบเลย อันนี้จะเป็นของค่ายทาการะนะครับ นี่ทาการะทาการะเฉยๆนะครับ ไม่มีโทมี่ต่อท้าย เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูครับ ตัวถาดของเขานะครับมันเป็นแค่การ์ดเสียบนะครับแพ็กเกจแบบนี้คือดีข้อดีคือไม่ต้องแบบดึงให้การ์ดมันเสียมันฉีกนะครับเนี่ยเราแค่ดึงออกมาแค่นี้เองแล้วก็เก็บกลับไปสภาพเหมือนเดิมก็ได้นี่ มากับถาดของเขาครับนี่เป็นถาดแบบนี้นะครับเปิดมาเลยปึ๊บเอาแขนหล่น มือหล่นนี่หน้าตาแบบนี้ครับ จะเป็นตัว Microman นะครับ นี่ตัวนี้ จะเป็นแค่เหมือนเป็นชุดนะครับเป็นชุดด้านนอกเป็นเหมือนผิวหนังเฉยๆนะครับ เนี่ยบุ้ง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  เอาขาหลุดขาหายไปไหน นี่มาแล้วครับขาเข้ามาแล้ว ใจหายใจคว่ำสมดนึกว่าหายซะแล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือจริงๆเบ้ามันแตกนะครับมันเลยหลวมมันหลุดง่ายมากเลยนะครับ ก็มาดูตัว Microman กันก่อนละกันครับนี่ ก็จะเป็น body เป็นข้อต่อนะครับเป็นจุดขยับโอ้โหแบบเยอะมากนะครับทั่วตัวเลย หลักๆเลยจุดเด่นของเขานะครับก็คือเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบเงินๆนะครับเหมือนพวกไซบอร์กไงไม่รู้ มีข้อต่อต่างๆนะครับ สามารถขยับได้ค่อนข้างละเอียดเลย นี่ หัวจะยกขานะครับ ปึ๊บ นี่ขยับได้เยอะมากนะครับเหมาะที่สำหรับจะเป็นเหมือน body แกนกลางของเจ้า Godzilla ตัวนี้เลยครับ เนี่ยก็คือ action figure นี่เองนะครับดีๆนี่เอง อ้าวหลุดแขนหลุดง่ายไปหน่อยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับจะงอกแงกงอกแงกนิดนึง อ่ะหลุดอีกแล้ว แหมเบ้ามันแตกนะครับต้องทำใจนะครับตัวนี้อ้าวหลุดไปเลยเนี่ยเบ้าอ้าว ไม่เป็นไรนะครับ ขาด้วนไปแล้ว ยังไงเดี๋ยวต้องเราเอาไปยัดกับเท้าของ Godzilla อยู่นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีพวกนี้แถมมาให้ด้วยนะครับมีอะไรบ้างเนี่ย มีอันนี้คืออะไรล่ะ เดาว่าน่าจะเป็นพวกสติกเกอร์ลวดลายที่ติดตามตัวของ Microman หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับนี่ แต่เราไม่เห็นจำเป็นต้องติดเลย อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนพวกมือนะครับ มาแกะดูมีอะไรบ้าง อ๋อมีฐานมาให้ด้วยนี่ มีชิ้นส่วนมือมาให้เปลี่ยนและฐานนะครับให้ยืนได้ มือก็จะมีแบบหลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับ แต่มือเนี่ยไม่ใช่ประเด็นนะครับเพราะเรายังไงก็ต้องเอามาจับยัด Godzilla นะครับต้องใช้มือของ Godzilla อยู่แล้ว อย่างนี้ก็มีใบประกอบมาให้ด้วยนะครับ ก็จะบอกวิธีนี่ ยัดเจ้า body นะครับเข้าไปในตัวของ Godzilla นี่ก็จะมีมือมาให้นะครับมีเท้ามีแผงหลังนะครับ ก็ไม่น่าจะยากอะไรมั้ง แล้วก็มีอะไรเนี่ย น่าจะพวก line up นะครับในคอลเลกชันของเขา มีตัวอะไรบ้าง มี Microman กาเมรานะครับเอ้ยกาเมราน่าสนใจ เนี่ยดูดิเฮ้ยเจ๋งนะเนี่ย นี่มีคิงกิโดล่าด้วยโอ้ แล้วก็ Godzilla อีกหลายเวอร์ชันนะครับ เจ๋งนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาจับยัดเจ้า Godzilla กันดีกว่าครับ สำหรับตัวชุดของ Godzilla นะครับนี่ก็จะอย่างที่บอกนะครับจะเป็นแบบชุดยางนะครับ feel เหมือนแบบในหนังที่ใช้ถ่ายทำเลยนะครับจะเป็นแบบยางๆแบบนี้ และด้านในก็กลวงๆแบบนี้ครับ เนี่ย กลวงเพื่อให้จับเอา body ของ Microman เนี่ยยัดเข้าไปเลยครับ นี่ตรงบริเวณนี้จะเป็นแบบค่อนข้างจะแข็งอยู่นะครับ บริเวณคอแข็งเนี่ย แสดงว่าคอทองแดงแล้วเนี่ยคอแข็ง ตรงนี้จะเป็นเบ้านะครับเอาไว้ให้เสียบเท้า นี่จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับเท้า นี่ แล้วก็ มือนะครับมือ เฮ้ย เฮ้ย เห็นอะไรไหมครับ เราได้มือขวามาสองข้างนะครับโอ้โห แรในแรจริงๆแรเกินไปแล้วนะเนี่ย นี่แล้วก็มากับแผงหลังครับแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองยัดกันดูดีกว่าครับจะยัดยากเย็นสักแค่ไหน เราต้องดึงเท้ากับมือออกสักก่อนนะครับ เอามือออกด้วย ปืด แล้วเราจับยัดเข้าไปเลยครับ น่าจะต้องทำท่าอะไรคล้ายๆแบบนี้ก่อนนะครับ ก็ยัดเข้าไป แหวกเข้าไปครับ นี่แหละ ชำแหละแหวกหลัง ยัดเข้าไปเลย นี่ครับตอนนี้เรายัดเข้าไปได้ครึ่งตัวนะครับเหลือตอนนี้แค่ส่วนแขนนะครับส่วนแขนส่วนหัว จับยัดเข้าไปเอาแขนหลุด แขนหลุดอีก ยัดเข้าไปครับ นี่แผงหลังก็เสียบเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปในนี้ แบบนี้ นี่มันก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ มาแล้วครับนี่มันก็จะประมาณนี้ครับหน้าตาแบบนี้ ด้านในมันก็จะมีตัว body นะครับเป็นตัวแบบ ขยับอยู่ข้างใน นี่แล้วก็สามารถนี่งอได้นะครับงอแขน นี่ข้างแขนงอแขนได้หมดครับ เนี่ยหมุนก็ได้ แต่นี้แบบ ผมเฟลนิดนึงนะครับเพราะว่าหลุดดันหลุด QC ให้มือขวาข้างเดียวกันเนี่ยมา2ชิ้นนะครับคือไม่ให้มือซ้ายมานะครับ ทาการะนี่หลุด QC ได้ไงเนี่ย ดูหน้าตากันชัดๆครับ ดูหน้าน้องนี่ นี่อ่ะเข้าไปอีก อย่างนี้ล่ะ หน้าน้องตาเขๆซะด้วย ก็ถือว่า โอเคนะครับเพราะว่าตัวนี้สนนราคาผมได้มาในราคาเท่าไหร่รู้ไหมครับ650 บาทเท่านั้นนะครับจากราคาขายของเขานะครับจะอยู่ที่ 1,590 บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาเขียนว่า for sale only Japan นะครับคือทำมาขายเฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้นแต่ตัวนี้ made in China นะครับไม่ใช่ made in Japan นี่ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวนึงครับที่ ถ้าราคาเนี้ยผมโอเคเลยแหละ แต่ด้วยสภาพมันค่อนข้างจะเก่านะครับไอตัว Microman เนี่ยมันค่อนข้างพลาสติกเนี่ยค่อนข้างจะไปแล้วนะครับค่อนข้างจะกรอบ ก็ตอนนี้มันก็มีชิ้นส่วนที่แบบเริ่มแบบกรอบๆแตกๆหักๆไปแล้วนะครับ อย่างเบ้าเนี่ยเบ้าขาก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แต่เอามาจับยัดใส่ตัว Godzilla เท่านั้นนะครับ ก็สำหรับ ของเล่นรีวิว Godzilla สำหรับช่องเรานะครับยังไม่หมดนะครับยังเหลือกั๊กไว้อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ตัวเด็ดเลยนะครับ ใครที่สาย Godzilla สายกาเมล่าสายอะไรพวกนี้นะครับขอติดตามชมนะครับคลิปต่อไปเด็ดแน่นอน เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับถ้าใครชอบก็กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับและติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE facebook.com/aplusstudiov2 นะครับสวัสดีครับ